ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เทพไทจี้เศรษฐาจัดการแก้ปัญหาโกงบ้านโกงเมืองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมีมานะครับอย่างยาวนานมีมาทุกยุคทุกสมัยและนะครับในเศรษฐาทวีสินอีตอนที่ไปหาเสียงก็บอกว่าจะจัดการเรื่องปราบโกงปราบทุจริตคอร์รัปชันแต่เมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วนะครับเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วเศรษฐาทวีสินเหมือนกับจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้และไม่นะครับที่จะจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังหรือเปล่านะครับหรือร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็อย่างที่บอกนะครับว่านายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเป็นนายกนะครับที่เข้ามา โดยการไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเพียงเพื่อต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจและพรรคเพื่อไทยเองนะครับก็ยอมนะครับที่จะไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนทรยศต่อประชาชนหักหลังต่อประชาชนเพื่อเข้ามาเป็นรัฐบาลโดยอ้างเหตุผลต่างๆนานานะครับว่าจะต้องเข้ามาเป็นรัฐบาลเพราะเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้อะไรอะไรได้นี่มันเป็นการสมยอมนะครับเป็นการก้มหัวให้กับอำนาจบางอำนาจหรือเปล่า คำถามคือไม่ใช่ไม่มีทางออกมันมีทางออกแต่ตัวเองกลัวจะไม่มีอำนาจหรือเปล่ากลัวตัวเองกลัวจะไม่ได้อำนาจหรือเปล่าตัวเองอยากไปมีอำนาจหรือเปล่ารัฐบาลนี้ของพรรคเพื่อไทยคือรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมคือมีเพื่อไทยเข้าไปเป็นนั่งร้าน ตลอดระยะเวลาที่เข้ามาในการแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ นโยบายต่างๆที่บอกว่าจะทำทันทีก็ทำไม่ได้อย่างชัดเจน นะการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่ได้มีอะไรที่ชัดเจน การแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนก็ไม่มีอะไรที่ชัดเจนอย่างที่บอกครับว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยพรรคเพื่อไทยทำอย่างนั้นพรรคเพื่อไทยทำอย่างนี้พรรคเพื่อไทยทำตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะมากมายจะเชียร์ก็เชียร์กันไปแต่ผมก็ต้องบอกว่าผมก็ใช้สิทธิ์ของผม ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของผมในความคิดของผมในสิ่งที่ผมคิดส่วนคุณจะคิดว่าพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยทำดีทำอย่างนู้นอันนั้นมันก็เรื่องของคุณนะครับต่างคนต่างที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะผมก็ใช้สิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์ของผมในมุมของผมในสิ่งที่ผมคิดถูกต้องหรือเปล่าครับทุกคนมีสิทธิ์ได้อย่างที่บอกว่าวันนี้เรื่องของการโกงเนี่ยมันมีเห็นชัดๆออกมาชัดๆแต่วันนี้ ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินไม่ได้ action เรื่องนี้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้ action เรื่องนี้อย่างจริงจังไม่ได้ลงมาดูอย่างจริงจังอย่าลืมนะครับว่าข้อมูลที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุจริตในเรื่องของที่ดินสปก.ที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆเนี่ยนโยบายต่างๆเนี่ยก็นิ่งเฉยโดยเฉพาะเรื่องที่วันนี้เกิดขึ้นและเห็นได้ชัดเจน ก็คือเรื่องที่นะครับเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเป็นคนกำกับดูแลเป็นคนดูแลเอง แต่รู้สึกเหมือนว่าการให้สัมภาษณ์ของนายกเศรษฐาเหมือนไม่อยากจะยุ่งกับเรื่องนี้ ไม่อยากจะเข้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ โยนอย่างเดียวให้คณะกรรมการเป็นคนจัดการ ให้กรรมการเป็นคนจัดการทุกอย่างแบบนั้นแหละครับ ทุกอย่างแบบนั้นแหละครับ แสดงว่าวันนี้นายกไม่ได้คิดจะแก้ปัญหาเรื่องของปัญหาโกงบ้านโกงเมืองอย่างจริงจังหรือเปล่า นะครับผมไม่อยากคิด ว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีสนับสนุนเรื่องของการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าเพราะกลัวครับถ้าไม่ปล่อยหรือไปขัดฝางหรืออะไรตำแหน่งนายกของตัวเองอาจจะไม่รอดอาจจะอยู่ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ความรู้สึกผมมันเป็นแบบนั้นความรู้สึกผม มันคิดแบบนั้นอะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับไม่ได้กล่าวหานายกไม่ได้โจมตีนายกแต่ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะครับเทพไทยจี้เศรษฐาเนี่ยจัดการจริงๆกับปัญหาโกงบ้านโกงเมือง31 มีนาคม 257 นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าโกงกันทั้งประเทศระวังนะครับโกงจนชาติพัง ช่วงนี้ในหน้าสื่อเห็นมีแต่ข่าวการรับสวยการหาผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมายการทุจริตโกงกินรวมถึงที่คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไปมอบนโยบายที่กรมศุลกากรก็ยังพูดถึงปัญหาทุจริตและการวิ่งเต้นที่เกิดขึ้นเยอะมากซึ่งบอกได้ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันทุกระดับจริงๆนับตั้งแต่ 1 ระดับชาติการจัดตั้งรัฐบาลเป็นการเข้าสู่อำนาจนะครับรัฐของพรรคการเมืองพรรคการเมืองเกือบทุกพรรคระดมทุนโกงกินงบประมาณจากโครงการใหญ่ๆเพื่อสมทบทุนไปใช้ในการเลือกตั้งนะครับส่งสสไปซื้อเสียงซึ่งการเลือกตั้งที่ผ่านมามีการซื้อเสียงมาก กันมากที่สุด400 เขต มีการซื้อเสียงกันทุกเขตซื้อกันทุกพรรคยกเว้นไม่กี่พรรคจึงทำให้พรรคการเมืองที่ลงทุนในสนามเลือกตั้งพรรคแต่ละหลายพันล้านถึงหมื่นล้านจึงจำเป็นจะต้องนะครับยอมทำทุกอย่างเพื่อเป็นรัฐบาลจะได้ถอนทุนคืน 2. ระดับท้องถิ่นมีการซื้อเสียงกันมากที่สุดซื้อแบบปูพรมระดับอบต.ใช้เงินหลักนะครับหลายแสนบาทระดับนายกอบต.ใช้เงินสะพัดหลายล้านบาทระดับนายกเทศบาลใช้เงินหลัก 20-50 ล้านบาทระดับสจ.ใช้เงินคนละ 3-5 ล้านบาทระดับนายกอบจ.ใช้เงินคนละ 50-200 ล้านบาทตามขนาดของแต่ละจังหวัด เพื่อลงทุนด้วยเงินมากมายขนาดนี้จะไม่ให้ถอนทุนคืนโครงการต่างๆได้อย่างไร 3ในระดับข้าราชการที่มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกกระทรวงทบวงกรมเป็นที่รับรู้กันทั่วไปมีการทุจริตกันทุกกรมกองมีการเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายการเมืองมีการทุจริตคอร์รัปชันในตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบเพราะหลายคนไต่เต้าขึ้นมาได้ด้วยการวิ่งเต้นใช้เส้นสายมีการซื้อตำแหน่งใช้เงินซื้ออนาคตทางราชการเมื่อลงทุนไปแล้วจำเป็นจะต้องถอนทุนคืนและสะสมทุนนะครับเพื่อซื้อตำแหน่งในโอกาสต่อไป 4 ขบวนการยุติธรรมที่กล่าวหานะครับเรื่องของผลประโยชน์กันทุกระดับ ตั้งแต่ระดับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการเก็บสวยมีการรับสวยบ่อนพนันสวยเว็บพนันออนไลน์ สวยธุรกิจสีเทาธุรกิจผิดกฎหมายทุกชนิดสำนักงานอัยการสูงสุดก็มีข้อกล่าวหาในเรื่องของการช่วยคดีสั่งฟ้องหรือไม่สั่งฟ้องในคดีความสถาบันตุลาการก็มีเรื่องร้องเรียนเรื่องของการรับผลประโยชน์จนมีการสอบสวนข้อเท็จจริงลงโทษผู้พิพากษาออกจากตำแหน่งก็เคยมีกรมราชทัณฑ์ก็ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเลือกปฏิบัติและการปฏิบัติ2มาตรฐานต่อนักโทษคุมขังในเรือนจำจากปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้พูดได้ว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันกันทุกระดับทุกหย่อมย่าถ้าคนไทยยังมีค่านิยมยกย่องให้เกียรติคนมีเงินมีอำนาจทั้งที่เบื้องหลังของคนเหล่านี้ร่ำรวยมาจากการทำผิดกฎหมายได้ตำแหน่งมาด้วยการใช้ไปเงินซื้อนะครับเราจะแก้ปัญหาการทุจริตซึ่งเป็นมะเร็งร้ายของชาติได้ไม่ได้อย่างแน่นอนขอบคุณเศรษฐาอย่าพูดเพียงอย่างเดียวจงทำให้สำเร็จด้วยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ก็ยังอยู่ที่ว่าคุณเศรษฐาเองเป็นนายกรัฐมนตรีจะทำเรื่องนี้จริงจังหรือเปล่า จะทำเรื่องนี้จริงจังหรือเปล่าหรือเป็นแค่คำพูดเป็นแค่วาทกรรมเป็นแค่การโฆษณาในฐานะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า เพราะเราเห็นทุกวันนี้มันเห็นชัดเจน และที่สำคัญก็ต้องถามประชาชนนะครับว่าเรายอมให้เกิดเรื่องแบบนี้เพราะเราไปเชิดชูนะครับสนับสนุนคนเหล่านี้หรือเปล่า แทนที่วันนี้ ทำไม่ดีทำผิด แทนที่จะออกมาพูดมาไอ้นี่แต่วันนี้มันก็มีกลุ่มบางคนที่เป็นประชาชนเนี่ยแหละครับ รู้ว่าเขาทำผิดนะครับรู้ว่าคอร์รัปชันรู้ว่าโกงกินรู้ว่าโดนศาลตัดสินว่ามีการทุจริตคอร์รัปชัน แต่ก็ยังเชิดชูแต่ก็ยังสนับสนุน ให้เขาเป็นโอ้โหวีรบุรุษ ให้เป็นคนดี ออกมาแก้ตัวออกมาแก้ต่างเพียงเพราะเขาโยนเศษเงินให้ รอรับเงินแจกจากเศษเงิน คนเหล่านี้แหละครับ ที่บอกเลยว่ามันคือภาระของสังคมมันคือขยะของสังคมมันคือตัวเหลือบและตัวไรในสังคม แทนที่วันนี้ ทำไมจะต้องไปรอเศษเงินที่พวกนักการเมือง นะพวกผู้มีอิทธิพลพวกนายทุนเหล่านี้โยนเศษเงินมาให้ สิ่งไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาทำไม่ถูกไม่ต้อง เราก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ออกมาพูดถึงไม่ใช่ออกมาสนับสนุน ไม่ใช่ออกมาเชิดชูไม่ใช่ออกมาแก้ตัว นะวันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพวกนักการเมืองพรรคการเมืองที่มันสามารถทุจริตคอร์รัปชันได้ส่วนหนึ่งมาจากประชาชนที่ไปสนับสนุนพวกนี้เอง คำถามคือคุณไม่หูตาสว่างบ้างเหรอครับ คุณจะยอมเป็นควายให้เขาขี่ ยอมให้เขากดหัวอยู่อย่างนี้ แค่นั้นเหรอครับ วันนี้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงข่าวสารเข้าถึงเหตุการณ์ได้ทั้งหมด ใช้สมองในการวิเคราะห์ อย่าบอกว่าเฮ้ยเพราะเขาโดนรัฐประหารเพราะอะไรคุณลองไปดูนะครับบางคนที่เขาโดนตัดสินเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันไปดูว่าศาลตัดสินว่ายังไงคำสั่งศาลตัดสินตัดสินแบบไหนตัดสินอะไรทุจริตคอร์รัปชันมันก็คือการทุจริตคอร์รัปชัน นักการเมืองรวยเอารวยเอารวยเอาแล้วพวกคุณได้อะไร วันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงที่ตัวคุณคุณยังสนับสนุนยกย่อง พวกนักการเมืองที่ทุจริตโกงกินคอร์รัปชันอยู่ ประเทศมันจะเปลี่ยนยังไง ประเทศมันจะไปได้ยังไง ไม่กล้าที่จะขึ้นมาพูดสวน เพราะอะไรครับ เดี๋ยวโดนทัวร์ลงเดี๋ยวโดนกระแสลงไม่สนแล้วครับผม วันนี้ขอพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดขอทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ เพราะอะไรครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง วันนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าประชาชนทุกคนลุกขึ้นมากล้าพูดกล้าวิพากษ์วิจารณ์ ไม่จำเป็นจะต้องไปสนับสนุนผมบอกเลยครับนักการเมืองคนไหนผมก็ไม่สนับสนุนสักคนครับเพราะนักการเมืองไม่ได้มาให้ผมกินครับ ผมถืออย่างเดียวนักการเมืองคือขี้ข้าของผม ทำงานไม่ดีผมในฐานะเจ้านาย ผมก็ต้องด่าต้องวิพากษ์วิจารณ์ ถูกต้องหรือเปล่าครับ เพราะผมบอกแล้วว่านักการเมืองคือขี้ข้าของผมเท่านั้นเองมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ